ที่บอกว่าจะ
อดีต
นิพัฒน์
เปิดศึกกันเนี่ยระหว่างที่บอกว่ากำลังเล่นกับไฟคือใช้บริการรุ่น 10ซึ่ง่มีปัญหากับรุ่น12
ใช ใช
ต้องบอกว่าขุมกำลังกองทัพวันนี้นะเตรียม12เป็นคนวางนะก็คือพลเอกประยุทธ์เป็นคนวางนะ
่ 22 พฤษภาคสช.ปฏิวัติ 24 พฤษภามีคำสั่งเป็นกรณีพิเศษปลดพันพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก บิ๊กโอเนี่ยคือต่อเตรียมทหารรุ่น10ครับ
ครับ
ครับ
รุ่นเดียวกับใคร
รุ่นเดียวกับคุณทักษิณชินวัตรครับ
อืม
รุ่นเดียวกับพลเอกพรินสุวรรณทัศน์ครับ
แล้วไม่บอกกับว่ารุ่นเดียวพลเอกอนุพงศ์ด้วย
เขาลืมอนุพงศ์ไปแล้วรุ่นนี้
ไม่ใช่เขาไม่ลืม
เอ้าก็ไปปรึกษาอนุพงศ์ดิ
ไม่ต้องปรึกษา
แกนของรุ่นนี้ก็คุณทักษิณใช่ไหม
ก็คุณดูอะใครปฏิวัติรุ่น10อะ
แกน
ทหารรุ่นนี้ใช่ไหม
<laughs>
แล้วรุ่น10เนี่ยตอนนี้นะมือไม้ของบิ๊กทินลายล้อมอยู่ล้วนแล้วแต่เป็นลูกมือเตรียม10หมด
ก็เนี่ย
เริ่มจากนี่แหละ
อดีตปลัดกลาโหมพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะที่จะลาออกจากที่ปรึกษาผู้ว่ากทม มาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะ
มีใครอีก
พลเอกณัฐพลนาคพานิช
อันนี้เป็นกระแสข่าว
อันนี้
กระแสข่าว
กระแสข่าวแต่คิด
ที่ยังไม่ confirm
ไม่ confirm พลเอกพิสารล่ะ อดีตแม่ทัพภาค 4
ที่พิสารอดีตแม่ทัพภาคที่4บอกว่าถ้าเชิญมายินดีให้คำปรึกษา
ครับ
ยินดีให้คำปรึกษาล้วนแล้วแต่เป็นไฟครับ
ครับ
ไฟคนแรกปลัดกระทรวง
กลาโหม
กลาโหม
ที่บอกว่าจะ
อดีต
นิพัฒน์
เปิดศึกกันเนี่ยระหว่างที่บอกว่ากำลังเล่นกับไฟคือใช้บริการรุ่น10ซึ่งมีปัญหากับรุ่น12
ใช่ ใช
ต้องบอกว่าขุมกำลังกองทัพวันนี้นะเตรียม12เป็นคนวางนะ
่
ครับ
ก็คือพลเอกประยุทธ์เป็นคนวางนะและก็ ตอนนี้กำลังทางนู้นกำลังเข้ามานะ
ใช้มือของเตรียม 10 ใช้มือของเตรียม14ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อ12
เข้ามาตอนนี้ <laughs> 10 ปีแล้วนะครับปฏิปักษ์กันมาเนี่ย
10 ปีแล้วทำสงครามกันมาเนี่ย
โอ้ เนี่ยศึก2รุ่นเนี่ยโอ้
คุณดูนะเอา
ดูไทม์ไลน์นี่สิ
พี่วีเริ่มตั้งแต่โน่น
ตั้งแต่ปี 2556 นะพลเอกสุกำพลเนี่ยบิ๊กโอเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ตอนนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไง
นะ ตอนนั้นเนี่ยมีข่าวจะเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์รุ่น 12 นะ
ไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ผบ. สูงสุด
และตอนนั้นก็เกิดกระแสข่าวลือว่าจะมีการรัฐประหารเลยตอนนั้นแหละปี 56เนี่ย
หรือปลัดกลาโหม ใช่ ใช่
คนที่ออกมาเปิดแผลนะใครคุณรู้ป่ะ โอ๊ก พานทองแท้
อ๋อมันมีระเบิดไงคาร์บอมอะไรตอนนั้น
สุดท้ายเนี่ยนะ
สุดท้าย
บิ๊กโอพ่ายแพ้
แพ้ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ปรับครม.
ในคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมตอนนั้น
ปลด คือตอนนั้นต้องการปฏิบัตินองกองทัพ
ใช่
ครับถูก
เลยปลดออก
พี่วีตอนยิ่งลักษณ์ปลดยิ่งลักษณ์ทำเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่เรื่องนึง
ครับ
ปลดโดยบิ๊กโอไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยปลดเสร็จตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็น รัฐมนตรีกลาโหม
ควบ
เปลี่ยนตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา
ครับ
มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
เหมือนลดชั้นเลยนะ
ครับ
คุณเห็นไหม
โอ้โห
ประนีประนอมมากๆ
อ่ะพอตุลาปั๊บมีแต่งตั้งนี่ไงแต่งตั้งพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กไง
นิพัฒน์ทองเล็ก
สายตรงของเตรียม10
เตรียม14ขึ้นเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมท่ามกลางข้อขัดแย้งอย่างมากจากเตรียม12
เพราะตอนนั้นเตรียม12พลเอกประยุทธ์เนี่ยตอนนั้นเป็นผบ.ทบ.เนี่ยหนุนนี้ฮะพลเอกจิรเดช
บอกว่ารุ่น13เนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่
อืม
ต่อคิวอาวุโสกว่าขอเข้าก่อน
อืม
แต่ไม่ยอม
แต่ไม่ได้ครับ
แต่เมื่อเกิด22พฤษภารัฐประหารปั๊บ
รัฐ
ก่อกำเนิดอำนาจ3 ป.ตั้งแต่วันนั้น
อันนั้นเปลี่ยนเบ็ดเสร็จ
เปลี่ยนเบ็ดเสร็จ
22 พฤษภาคสช.ปฏิวัติ24 พฤษภา
นี่ครับ
มีคำสั่งเป็นกรณีพิเศษ
ปลดเลยเหรอ
ปลด พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กจากปลัดกระทรวงกลาโหมไปเป็นตำแหน่งประธาน กระทรวงกลาโหมเป็นกรณีพิเศษเฉพาะลาย
โอ้โหชัดเจนมากนะ
เพราะตำแหน่ง เพราะว่าไปให้เป็นที่ปรึกษาหรือไม่ได้เพราะปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยอัตราจอมพลนะ
ใช่
จะเข้าไปประจำไปอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องตั้งตำแหน่งพิเศษให้
และยังไม่หยุดแค่นั้นครับพลเอกประยุทธ์ในฐานะเป็นผู้นำเลยนะนายกและก็ดูแลส
ครับ
แต่งตั้งสนช.ด้วย
นช แต่งตั้งแล้วเนี่ย ปี59ครับมติสนช159 ต่อ 27
159 ต่อ27เสียง
ถอด
ถอดถอนสุกำพลพลอากาศเอกสุกำพล พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เขาพ้นไปแล้วยังถอดถอนอีก
ถอดถอนอีก
ให้เห็นเลยออกเลยคือยังกลับไปล้างอีก
เหตุมันมีเหตุ
ถอดถอนนี่แปลว่าไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นมาก่อน
ในกรณีนี้มันมีเหตุก่อนหน้าปี56ปีประมาณปลายปี55 เนี่ย
แต่งตั้งไง
สุกำพลเนี่ยแต่งตั้งปลัดกระทรวงกลาโหมคนหนึ่งพลเอกธนงศักดิ์ อภิรักษ์โยธิน
อืม
นอกเหนือจากบัญชีรายชื่อที่ปลัดกระทรวงกลาโหมคือพลเอกเสถียรน่ะเป็นคนเสนอ
คือไม่อยู่ในเกณฑ์ใช่ไหม
แล้วพออย่างนี้เนี่ย พอคุณสุทินไปปรึกษาพลเอกสุกำพลเนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยา
ปรึกษาพลอากาศเอกสุวรรณพลนะจะเอาพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก
นี่ไงพี่ช้าง
ครับ
เข้ามาอยู่รอบตัวเนี่ย
ซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับรุ่น12
ไม่รู้
เอ๊ะ
นี่
มันยังไงนะ
มันเป็นปฏิปักษ์เพราะว่างี้นี่คือมือทำงานของสุกำพล
ครับ ตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้น
ก็มีเนี่ยฮะ
นิพัฒน์ทองเล็ก
พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะครับ
จิรเดช
จิรเดชโมคสมิท พราดรพัฒนถาบุตร ทวีสอดส่อง
ตอนนั้นนะ
นี่คือเตรียม14
ครับ
ทั้งหมดนี่เหรอ
แผง
ครับ
มีเตรียม13อยู่คนหนึ่งจ่อคิวจะขึ้นผบ.ทบ.คือจิรเดชแหละ
วันนี้แหละ
ไปไหนมาไหนก็เนี่ยสี่คนเนี้ยทำหน้าที่ทั้ง วางแผนกองทัพ
คือแปลว่าไม่เอา12ชัดเจน
ใช่ แล้วคุณคิดดูแล้วคุณไปปรึกษาตรงนี้มึงถึงเห็นไหมว่า
แต่ตอนนี้เขาบอกว่า ตอนนี้ประหยัดงบได้เยอะนะกระทรวงกลาโหมเนี่ยต่อไปไม่ต้องจัดซื้ออาวุธเยอะแล้ว
ทำไม เพราะอะไร
เพราะ
เพราะบิ๊กทินมีเป็นคลังแสง
อันนั้นมันเป็น
นี่เขาบอกนี้
ครับ
บิ๊กทินทำงานแรกก่อน ไปดูที่กองทัพเรือหน่อย
ครับเอ้า
เขาซื้อเรือดำน้ำแล้วไม่ได้เครื่องจากเรือดำน้ำ
ครับ
ต้องไปซื้อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมาประกอบให้เป็นเรือดำน้ำที่เดินได้
ผมว่าให้ดีนะอะไรนะบิ๊กทินตั้ง
ทิ้งทุนไว้
อดีตสสโจ้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
ไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบ
ผู้ช่วยเหรอตรวจสอบเรือดำน้ำไง
นี่
ก็เขา
ผมว่านะบิ๊กโจ้ถ้าไปตรวจสอบเรือดำน้ำนะบิ๊กโจ้จะปากกล้าแต่ขาสั่น
คือก่อนจะตั้งเนี่ยอาจจะบิ๊กทินอาจจะไม่อยู่แล้ว
ก็บอกว่ารัฐบาลกับกองทัพจะสั่นคลอนไม่สั่นคลอนมี2ปัจจัยมี2ตัวแปรถ้า balance หรือบริหารไม่ถูก1คือการโยกย้ายแต่งตั้งโยกย้ายอันที่2คือการจัดซื้องบประมาณจัดซื้ออาวุธต่างๆเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ในการบริหารทั้งศิลป์และศาสตร์ของบิ๊กทินว่าจัดการตรวจแนวรบบริหารกองทัพได้อย่างไรได้อย่างลงตัวมากน้อยแค่ไหนนั่นคือแนวรบด้านกองทัพ